สวัสดีค่ะ มาพบกับบีนะคะ ในช่องสะใภ้ออสเตรียผัวแก่เมียสาวค่ะ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่สี่นะคะ ที่บีจะมาเล่าว่าการขอ e-card นะคะ การหางานนะคะ และการเปิดบัญชีนะคะ ก็คือนะคะ พอเราได้วีซ่ามาใช่ไหมคะ เราจะต้องเอ่อขอขอ e-card ด้วยก็คือมันจะมาคู่กันนะคะ ใบ e-card ถ้าเป็นบ้านเราก็คือบัตรประมาณบัตร รักษาทั่วโลก สามสิบ บาทนี่แหละค่ะ ประมาณเดียวกันนะคะ ก็คือพอเราได้วีซ่าจะต้องมี e-card ก็คือบัตร บัตรรักษา พยาบาลนะคะ ซึ่งบัตรนี้นะคะ พอได้ e-card นะคะ เออพอได้วีซ่ามานะคะ บัตรนี้ก็จะตามมา แต่เราต้องไปแจ้งทาง บีไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าทางอำเภอนะคะ ทางอำเภอเอ่อที่เขาเกี่ยวกับการทำบัตร e-card ตัวนี้นะคะ เราจะต้องไปขอหมายเลขก่อนนะคะ การที่เราจะมี e-card ได้ก็คือ คือพอเราได้วีซ่านะคะ e-card ก็จะตามมา แต่ว่าในในกรณีของบีก็คือบีป่วยบีต้องใช้ e-card ก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ ทีนี้พอบีได้วีซ่าปุ๊บบีก็ไปทำการขอหมายเลข ประจำ e-card ของบีนะคะ ว่า บีมีหมายเลขอะไร แล้วบีก็จะไปแจ้งทางอำเภอที่เขาทำ e-card ให้บีนะคะ บัตร e-card นี่สำคัญมากนะคะ เวลาเราไปเเราเจ็บป่วยนะคะ เราสามารถไปโรงพยาบาลโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินก็คือจะรักษาฟรีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นหนักหรือว่าเป็นน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไปที่นั่นแล้วเขาก็จะรักษาให้เราฟรีโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะคะ มันเป็นสิทธิพยาบาลของที่นี่ แต่ว่าของบีนะคะ คือบียังไม่มีงานทำนะคะ บีใช้ e-card ได้โดยการใช้ของแฟนนะคะ คือแฟนได้มีการจ่ายภาษีไปนะก่อนหน้านี้นั้นนะคะ ส่วนบีก็ไปใช้กับแฟนนะคะ คือ คือถ้าบีมีงานทำใช่ไหมคะ บีก็จะเสียภาษี บีก็จะเอ่อเหมือนเหมือนกับว่าบีเสียภาษีแล้วบีก็จะใช้ของบีเอง แต่ว่าบีป่วยแล้วบียังไม่ได้ทำงานนะคะ บีเพิ่งได้วีซ่าใช่ไหมคะ บีก็ไปรักษาโดยการใช้ สิทธิ์ของแฟนนะคะ ในในการใช้สิทธิ์ของแฟนนะคะ ก็คือจะหลังจากนั้นบีก็ไปทำการขอ e-card นะคะ เขาก็จะ บีจะไม่ได้เดี๋ยวนั้นนะคะ คือเขาบอกว่าจะส่งมาให้เราทางไปรษณีย์ประมาณ ยี่สิบถึงหนึ่งเดือนนะคะ ให้เราไปรออยู่ที่บ้านนะคะ e-card ตัวนั้นก็จะส่งมาให้เราที่บ้านนะคะ โดยการส่งทางไปรษณีย์นะคะ แต่ของบีนะคะ บีก็ได้ไปทำ เอ่อ ทุกอย่างขั้นต้นที่บีได้กล่าวมาว่าบีไปขอหมายเลขนะคะ แล้วบีก็ได้ e-card มานะคะ e-card ก็จะมาที่เอ่อที่บ้านนะคะบีก็ได้ได้รับ e-card ตัวนั้นแล้วนะคะ ส่วนพอบีได้รับเสร็จนะคะบีก็ ไปทำการรักษากับคุณหมอนะคะ ก็คือบีไม่ต้องเสียเงินเนาะก็คือบีก็ไปตามนัดนะคะ ส่วนของบีนะคะ บีเอ่อบีบีป่วยหนักนะ ก็คือบีน่ะไปเจอเนื้องอกที่ ตรงบ่าหรือเปล่าคะไม่แน่ใจตรงบ่าหรือตรงคอบีก็ไม่แน่ใจมันอยู่ในระหว่างตรงนี้นะคะ มันเป็นเนื้องอกนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อแข็งเนาะแล้วพอมันงอกขึ้นมามันโตใช่ไหมคะ มันก็ไปกดทับเส้นประสาทนะคะทำให้บีเจ็บแขนข้างนี้ คือบางทีบีก็จะชาแขนนะคะ มันก็เลยมันก็เลยถ้าเป็น ก็คือตอนนี้หมอกำลังวินิจฉัยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงต้องทำยังไงผ่าตัดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้บีมี e-card แล้วบีก็ไปทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าก่อนหน้าที่บียังไม่มี e-card นะคะบีก็ไปทำการหาหาคุณหมอเนาะแต่ว่าตอนนั้นบียังไม่มี e-card บีแฟนบีก็เสียเงินเองนะคะ ก็เป็นเสียเงินเป็นจำนวนมากเลยแหละบีก็เสียดายเงินตรงนั้นเหมือนกัน แต่ว่า ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอแล้วก็ขอบคุณแฟนนะคะที่ว่าเอ่อตอนนั้นก็คือรักษาให้บีอย่างต่อเนื่อง แต่ตอนนี้บีมี e-card แล้วบีก็ไปหาคุณหมอได้โดยที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ว่ามันต้องใช้จ่ายประมาณไหนนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือรักษาฟรีก็ ก็ต้องขอบคุณคุณหมออีกเหมือนเดิมแล้วก็แฟนด้วยนะคะที่ว่า รักษาให้บีอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็ส่วนพอได้ e-card ตัวนั้นมานะคะ ก็เสร็จขั้นตอนของในบัตรทุกอย่าง แต่ว่าบีน่ะป่วยด้วยแล้วบีก็ คือบีได้วีซ่ามาแล้วบีก็ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆนะคะบีก็ไปทำการลงทะเบียนของ อาร์ เอ็ม เอส นะคะ เพื่อที่จะหางานทำนะคะว่าบีสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็ที่นี่นะคะจะไม่เหมือนประเทศไทยเนาะประเทศไทยเราจะทำงานต่อหนึ่งวันใช่ไหมคะจะคิดเป็นหนึ่งวัน เอ่อสามร้อยห้าสิบบาท แต่ที่นี่เขาจะคิดเป็นชั่วโมงนะคะทำงานต่อหนึ่งชั่วโมงคุณจะได้กี่ยูโรประมาณนี้นะคะ ก็ ของบีก็ ก็งานที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อาจจะมีอย่างอื่นมาโดยที่ไม่ต้องใช้ภาษาเยอะนะคะ เพราะว่าภาษาของบียังได้แค่ เอ หนึ่ง นะคะก็คือ อาร์ ไอ นะคะก็คือยังเป็นพื้นฐานเพราะว่าถ้าบีจะไป แบบไปทำเหมือนกับว่าเป็น คนขายเบเกอรี่นะคะบีต้องไปเรียนนะคะสองปีนะคะ เขาเรียก Ausbildung ใช่ไหมคะเรียนถึงสองปีนะคะถึงจะได้ทำงานตรงนั้นแต่ว่าถ้าเป็นแบบไปทำความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ต้องเรียน Ausbildung นะคะก็คือสามารถที่จะไปทำได้เลยนะคะแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้ให้เราทำทั้งวันนะคะก็คือจะทำเป็นวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่งอะค่ะเขาเขาจะจะเฉลี่ยให้เราประมาณ สี่สิบชั่วโมงหรือยี่สิบชั่วโมงนะคะแต่เนื่องด้วยจากที่บีป่วยใช่ไหมคะบีก็ต้องไปทำการลงทะเบียนว่าบีป่วยนะคะบีป่วยบีบีเป็นแบบนี้แบบนี้บีมีอาการป่วยยังไง ทาง อาร์ เอ็ม เอส อะค่ะเขาก็จะดูว่า บีป่วยประมาณไหนนะคะบีสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างค่ะก็คือเขาจะไม่ได้อาจจะจัดงานหนักให้เราอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ เราก็ คือว่าต้องดูด้วยว่าเออ บีป่วยมากถ้าบางทีบีที่นี่นะคะถ้าเต็มที่ในการทำงานก็คือสี่สิบชั่วโมงต่อเดือนใช่ไหมคะทีนี้เขาก็อาจจะเป็น โอเคคุณก็ยี่สิบชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ในการทำแต่ตอนนี้ของบีน่ะได้ไปแจ้งตรงนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเพราะว่า e-card บีได้มาแล้วนะคะบีก็ไปรักษาต่อเนื่องนะคะตอนนี้ส่วนแล้วทาง อาร์ เอ็ม เอส ใช่ไหมคะตอนนี้ของบีน่ะ เอ่อแฟนกำลังที่จะเออ ไปยื่นเรื่องว่าบีป่วยนะคะบีก็ไม่รู้ว่าเห็นแฟนบอกว่า ทางเอ่อทางเขาเรียกว่า ทางสตั๊ดนะคะก็คือทาง รัฐบาลเขาจะช่วยบีเพราะว่าบีน่ะคือบีป่วยมาก แล้วจะช่วยแต่บีก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวบีจะมาเล่าเล่าต่อให้เพื่อนๆฟังใน อี พี หน้าๆนะคะเพราะว่าณตอนนี้ก็คือบีแค่ไปลงทะเบียนว่าเออหางานที่ อาร์ เอ็ม เอส แล้วบีป่วยนะคะตอนนี้บียังไม่ได้มี feedback อะไรกลับมาว่าเขาช่วยบีหรือว่าบีได้งานนะคะตอนนี้บียังไม่ได้มีเออ ยังยังไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้นนะคะว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าบีก็ทำณตอนนี้นะคะแล้วก็อัดวิดีโอไว้ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าข้อมูลต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไงแต่ยังไงบีจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า อี พี ข้างหน้าๆนะคะมันเป็นยังไงเพราะว่า คือวิดีโอนะคะบีอัดมาก็คือบีทำ จากชีวิตเป็นจริงนะคะการเป็นอยู่ของบีจริงๆนะคะแล้วก็ประสบการณ์ของบีเองที่เกิดขึ้นกับบีนะคะไม่ได้มีแบบ สิ่งอื่นนะคะ เจือปนเนาะก็เลยอยากจะ เอ่อก็อาจจะพูดได้ไม่หมด หรือว่าอาจจะประสบการณ์ของบีอาจจะแตกต่างจากเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนาะมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็เรื่องของการขอวีซ่าใช่ไหมคะ การออขอ e-card นะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ การหางานของบีก็ได้ไปลงทะเบียนกับ อาร์ เอ็ม เอส แล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ทำการนัดนะคะว่าให้บีไปเจอเขาที่บริษัทนะคะ ว่าไปคุยกันว่าเอองานอันไหนเหมาะสมกับบีบีต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ แฟนก็พาบีไปเปิดบัญชีนะคะ ธนาคารนะคะ เปิดธนาคารนะคะ เปิด เอ ที เอ็ม นะคะ เพื่อถ้าเวลาครั้งหน้าบีทำงานใช่ไหมคะ บีก็จะได้มีสมุดบัญชีเป็นของตัวเองแล้ว เวลาทำงานเขาก็จะโอนเงินเข้ากับหมายเลขบัญชีอันนั้นนะคะ ตอนนี้มันก็ได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าของบีตอนนี้กำลังดำเนินการนะคะ คือประสบการณ์ข้างหน้าๆของบีมันยังไม่มีนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นกับบีนะ บีก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่มันเกิดกับบีไปแล้วก็คืออย่างการขอวีซ่านะคะ การขอ e-card นะคะ การหางานนะคะ ส่วนใน อี พี ข้างหน้าๆนะคะ บีจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าหลังจากที่เออไปรักษาพยาบาลแล้วนะคะ เป็นยังไง การใช้ชีวิตนะคะ เป็นยังไง การชีวิตเป็นอยู่ของบีเป็นยังไงนะคะ ก็จะได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะใน อี พี หน้าๆนะคะ ส่วนวิดีโอวันนี้นะคะ บีก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าวิดีโอของบีนะคะ มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามบีด้วยนะคะ บีจะได้เอามาบอกเพื่อนๆใน อี พี หน้าๆนะคะว่าเออมันเป็นยังไงนะคะ ส่วน อี พี นี้นะคะ บีก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามบีมานะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอข้างหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ